สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ของที่ไม่ได้ใช้งาน ขาโต๊ะ ที่พังแล้ว ที่หักแล้วใช้ไม่ได้ครับ โต๊ะหักไปแล้วเหลือแต่ขา แล้วผมจะเก็บ ท่อ PVC กับขาโต๊ะ แล้วก็ตะแกรง พัดลม เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ว่าผมจะ DIY ใช้ทำอะไรครับ เราก็มาล้างตะแกรงที่เราเก็บมาเมื่อกี้เลย เราก็มาล้างขาโต๊ะที่เราเก็บมา ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาทำกันเลย เราก็เอาใส่กับที่เดิม ของขาโต๊ะเอาใส่เข้าไปเลย พอเราใส่ได้แบบนี้แล้ว เราก็ท่อ PVC เรา ขนาด4 หุน เอาใส่เข้าไป เราก็ท่อ PVC ขนาด6 หุนใส่เข้าไป ต่อเข้าไปเลยครับ ต่อเข้าไปให้สุด พอเขาสุดแล้วแน่นแล้ว ท่อ PVC ขนาด1 นิ้ว เราเอามาตัด ให้ได้เป็น4 แฉกนะครับ เราก็มาตัดกันเลย ตอนตัดระวังความคมของใบเลื่อยด้วยนะครับ พอเราเลื่อยได้เป็น4 แฉกแบบนี้ เราก็นำท่อ PVC เราเอาไปลนไฟเลยนะครับ พอเราลนไฟพอท่อ PVC เราอ่อนตัวแล้ว เราก็เอาคีมดึงท่อ PVC เรามาให้งอมาแบบนี้เลย ให้ได้เป็นทรงแบบนี้ เราก็ทิ้งไว้ให้ท่อ PVC เราเย็นตัวเดี๋ยวเราก็นำไปใช้งานได้เลย ตอนนี้ท่อ PVC ผมก็เย็นตัวแล้วเราก็ได้มาเป็นรูปทรงแบบนี้ เราก็ตะแกรงพัดลมเรามาวัด เอาเข้าแบบนี้นะครับ เอาเข้าไปแบบนี้ให้ตรงกับรู ที่ตะแกรงพัดลมของมีรู2อันแบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ปากกาเมจิกเรามาติ๊ก เพื่อเราจะเจาะรู ผมก็เจาะรูได้แล้วนะครับ ทั้งสองอัน พอเราเจาะรูได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาใส่เข้าไป ในท่อ PVC อีกอันหนึ่ง พอเราใส่เข้าไปได้แบบนี้ เราก็ตะแกรงพัดลม อีกอันหนึ่ง เอามาใส่ ให้ตรงกับรูที่เราวัดไว้ พอเราใส่ตรงแบบนี้แล้ว เราก็เอาน็อตเรา มาใส่เลย ผมก็ยึดแน่นทั้งสองตัวแล้ว เราก็ได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ เราก็นำที่ตากปลาเรา ไปใช้งานได้เลยครับ เราก็นำมาตากปลาตากหมูตากเนื้อได้เลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ